วันนี้นะคะเทรนด์สุขภาพแนวใหม่กำลังมาแรงค่ะ หลายคนนะคะไม่ว่าจะเป็นดาราเน็ตไอดอลหรือคนดังนะคะ หันมา ฟิตหุ่นนะคะ ให้ fit firm กระชับและมีซิกแพคกันมากขึ้น แต่บางคนนะคะ ยิ่งออกกำลังกายนะคะ แทนที่จะมีซิกแพคแต่กล้ามเนื้อกลับหายนะคะ น้ำหนักก็ลดด้วย บางคนนะคะ ยิ่งออกนะคะ ยิ่งตัวบวมเลย นิ่มเลยมีอาหารเสริมที่ช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ นั่นก็คือ All Pro Whey Protein ค่ะ All Pro Whey Protein นะคะ เป็นโปรตีนที่มีโปรตีนสูงถึง 30 กรัมค่ะ และให้พลังงานนะคะ 180 กิโลแคลอรี่ต่อ 1 ซองค่ะ ใน All Pro นะคะ มีคุณสมบัติในการนะคะ ออกฤทธิ์อยู่ทั้งหมด 4B ด้วยกันค่ะ ก็คือ B Build B Burn B Boost และ B Balance ค่ะ เรามารู้จัก B แรกกันเลยนะคะ B Build B Build Muscle ก็คือการสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ในส่วนประกอบใน All Pro นะคะ ประกอบด้วยโปรตีนหลักทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ Hydropolic Whey Protein Whey Protein Isolate และ Pro Peptide ค่ะ ทั้ง 3 ตัวนะคะ มีการดูดซึมทั้งหมด 3 จังหวะด้วยกัน เป็น 3 step of absorption ทำให้นะคะตัว All Pro นะคะ สามารถดูดซึมได้เร็วค่ะ และออกฤทธิ์ได้นานถึง 280 นาทีเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ใน All Pro นะคะยังมีกรดอะมิโนนะคะที่จำเป็นในการสร้างกล้ามเนื้อ นั่นก็คือลิวซีน ไอโซลิวซีน และวาลีน โดยได้ชื่อว่า BCAA ค่ะ ช่วยจุดชนวนการสร้างกล้ามเนื้อนะคะทำให้กล้ามเนื้อเกิดขึ้นได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ B ที่ 2 ค่ะ B burn ก็คือการ burn ไขมันได้เร็วขึ้นค่ะ เพราะใน All Pro นะคะมีส่วนประกอบก็คือสารสกัดจากมะม่วงอินเดียค่ะ และมีสารประกอบที่ชื่อว่าคาเทซินในชาเขียวนะคะ ช่วยในเรื่องของการนะคะเร่งการสลายนะคะ ไขมันส่วนเกินที่สะสมในร่างกายค่ะ B ที่ 3 ก็คือ B Boost Energy for Long Time ค่ะ เวลากิน All Pro เข้าไปนะคะ จะมีการ Boost Energy นะคะ ให้ได้เวลาที่นานขึ้นค่ะ เพราะใน All Pro ค่ะ มีโคเอนไซม์ Q10 ค่ะ ช่วยทำให้ร่างกายนะคะ เพิ่มการใช้ออกซิเจนได้มากขึ้นค่ะทำให้เรานะคะมีพละกำลังหรือพลังงานในการออกกำลังกายได้นานขึ้นนะคะ และลดการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายด้วยค่ะ B ที่ 4 ค่ะ ก็คือ B Balance ค่ะ ก็คือ Balance นะคะ Anti Aging และ Antioxidant ค่ะ เพราะใน All Pro นะคะ มีส่วนประกอบที่ชื่อว่า Resveratrol ซึ่งเป็นทั้ง Anti Aging และ Antioxidant ค่ะ ช่วยนะคะทำให้นะคะเมื่อเราออกกำลังกายไปแล้วค่ะ น้ำหนักลงนะคะ ไขมันลดลง ไม่เหี่ยวไม่โทรมดูเด็กขึ้น และดูสดชื่นขึ้นด้วยค่ะ All Pro เหมาะกับใครบ้างคะ เหมาะกับคนที่รักสุขภาพทุกคนค่ะ เหมาะกับคนที่ต้องการดูแลรูปร่างนะคะ ให้ fit firm กระชับและมีซิกแพคค่ะ โดยเฉพาะคนที่ออกกำลังกายนะคะ จะทำให้นะคะสร้างกล้ามเนื้อได้นานขึ้นค่ะ All Pro นะคะสามารถทานได้นะคะ1ซองนะคะ ต่อน้ำประมาณ 150 ml ค่ะ ทานได้ทั้งก่อนและหลังออกกำลังกายเลยนะคะ หรือถ้าไม่ออกกำลังกายก็สามารถทานได้เช่นเดียวกันค่ะ มีทั้งหมด 2 รสด้วยกันค่ะ คือรสวานิลลาและรสช็อกโกแลตนะคะ อร่อยทั้ง 2 รสเลยค่ะ ใครที่ต้องการมีหุ่นฟิตเฟิร์มกระชับ ต้อง All Pro เวย์โปรตีนเลยค่ะ